ายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้ามากินตำมะหุ่งนำกัน สาวแก้วกับมาลินนำพี่น้องย่างเมื่อเลยชวนกินตำกับบ่กิน มากินนำกันนี่นะว่ะ อันนี้ก็ผักกับพี่น้องผักบงกะหล่ำ อันนี้ก็ข้าวปุ้นพี่น้อง บอกตาทำมาจากโมงเฮ้ย
สองโมงไปลงกับอาณา
สองโมง
โชเฟอร์รถ
สองโมงรถมาแต่สารวันตาทำนั่ง
เขาจะโทรหาป่ะ
เอาเบอร์ เอาเบอร์ให้แล้ว
เออเอาเบอร์ไว้เลยไว้เลยเรียบร้อยเลย
ไอ้เต้ก็ไป
ไป ไปแล้วเอาไป
สบายดีพี่น้องมากินตำหุ่งนำกันเลยพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ซื้อซื้อ
เอาเออมากินน้ำพี่น้องกินหลายก็มันแซ่บ
ซื้อตำมะหุ่งพี่น้อง
แต่ที่มากินสมมากินสมพี่น้อง หลายคนมันแซ่บ
หูสั่นเลย
อาซิมก่อนเป็นไง เอาเลยเลยเลย
สบายดีพี่น้องมา
โอเคอยู่นะ
ฮะ
โอเคอยู่
โอเคอยู่บ่
เจ็บบ่
เผ็ด ได้บอก
กินมะแง้วเก็บแก้ว
โอโรซ่าเห็นบอก
อุ้ย
เราก็ใส่อันนี้
บนลอยไหม
ปลาแดกกระปูหั่นน่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาเนี่ย
เอาเด็กงูเสพ
เราไปแล้ว
อ้าว พองูให้ไปแรกลีแล้ว งูเบิดเลย
ประเทศอะไร ประเทศกัมพูชาเขาเห็น ประเทศ
ปลาแดกงู
อึ่งประเทศลาวก็กบ อึ่ง เห็นบอกว่ากินงูอะนะงูทะเลบอกงูยังไง อันนี้กระเพาะ เอาอะไรเขาอะนะ บ่อยาก ให้เอามาให้เนี่ย
ไปบ่ตะแลง
กินบ่เผ็ด
ไปไปชวนไอ้หน้าหน้ากับชวน ไปหลอกไปหลอกนำกัน
ไม่ตีมีขนนะ
อืม
นี่
คิว
หนวด
คิว
คิว
คิวข่าวเขาบอก คิวเงาเขาบอก
อืม แรกไปหาหลอกเขาก็ไปหลอก เขาถามมันเมื่อสองโมงหมดเนาะเออตั้งโมงเอา
สองโมง สองโมงกลางคืนวะ
อืม
สองโมงรถมาฮอดบ่
อืม
อืม
ไปโทรหา
ต้องไปตั้งแต่หนึ่งโมงครึ่งพุ่นล่ะ
ไปโทรหาเขาบอก
เขาจะโทรหารถมันเลยเอาเบอร์เจ้าของรถเมียนเลย
บ่
อืม เขาจะโทรหา เราว่าไปกับก็หิวหิวนอนหิวอยู่แหละ เขามาเขาโทรใส่รถเขาก็จะได้ลูกค้าคือกัน
บางทีเขาลืม
พวกนี้เขาบ่ลืมพวกนี้เขาแฮ่งอยากได้ลูกค้าพวกขับรถนี่เชื่อข้อยนี่
พอโทรขึ้นรถไป
คะแนน คะแนนผู้อื่นแล้วเขาเชื่ออยู่
ลืมโทรหาแม่ค้าอะนะหมูนะว่ะ นัดกับเราคักแน่ว่าสิโทรหาเราแต่เราละคลองบ่จักว่ะ
ข้อยขี่รถจักรไปส่งไปคะแนนมัน <laughs> บ่ได้บ่ได้ขึ้นรถ เนาะข้ามใส่กันเนาะนั่นเนาะท่านเนาะ
มันบ่เผ็ด บ่ชม
ค่อยเว้าเผ็ดได้ข้อยว่าเนาะ
เจ้าก็สิเมื่อไทยก่อน
เมื่อแล้ว
บ่เชื่อแล้วฮะ เมื่อแท้อะไรบอก เมื่อวานเมื่อกี้โทรมาเฮ็ดหยังอยู่วะ เฮ็ดจังอยู่แล้ว มาเวียกโยงข้ามบ่ว่าบ่ได้เวียกแล้วว่ะเลยโอเค ว่ะ เมื่อกี้ตู้
มันยามบ่มีเวียกหั่น
บ่มีเนาะ
บ่มีไผโทรมา พอได้ไปเฮ็ดต้มเลือดบ่มีบ่
บ่มี ร้านอันข้อยมักซื้อเด้ประจำมัน บ่มีต้มเลือดต้มเลือดพู้บ้านอันพ่อไปกินนั่นเด้มีอยู่ต้มเลือด
เบิดแล้วคนโทรมายังเว้าอยู่
ตอนมื้อเนาะตอนจะไปเวียกอะนะ
นั่นน่ะ
โอ้ยเมื่อกี้กินขนมตื่มเด้อ
ขนมนะก็ได้
<laughs> เอา เห็นมาอยากได้อยากดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ขนมขนมปลา
เฮ็ดอะไรเนี่ย
เสร็จแล้วบ่ เข้ากันพี่น้องมากินสด
โทรบอกลูกบอกเมียนะบ่
โทรเลยพี่น้องครับ
โทรแล้วไปเรียนในประเวศ แต่มีโทรศัพท์โทรหาแม่แม่
เมียมาบอกโทรกลับแน่แหละว่ะ
บ่ เบิ่งในคลิปเราบ่ฮู้ดอก เบิ่งมันแม่แหละ แม่บอกดอก
เมื่อกี้พี่น้องเนาะวางเว้นนี่เนาะตอนไปเบิ่งรถนะ
ว่าเฮาจะหายตัว จะหายตัวไปแวบอยู่แล้วเฮาก็มันโทรดูเอาอย่างนั้นอืมอย่างมา
เนาะวางเว้นนี่เนาะเห็นซาลี่ <laughs> โอ้บ่ว่าอะไรเยี่ยมอยู่แต่เพิ่นไปสายเปียกเบิดเนาะหยิกคิ้วใส่เออว่าสิโทรหาเด้อว่ะ
เสื้อดำแล้วมัน มันเสื้อดำอยู่นะ
เออ หักผู้เฒ่าได้ทางหลังว่ะผู้เฒ่าเด้อเด็กน้อยวะ
แต่ผมกินเล็กน้อยครับ บ่แม่นะบ่เฒ่า
มีมีเวียกบ่มีหยังเนาะคือบ่บ่นะ สิโทรหา อันนี้คิ้วใส่อยู่เด้
เด็กน้อยผู้หญิงเด็กน้อยนะนั่งหลังเรา
ยันมาเวียกมาหยังแหละ มันมาหลินยันแวอยู่ ซาลี่ไอดอลนี่เป็นงานอีเวนต์ เอาลอยเลยกับพุ่นลอยหมดเลย
เกี่ยมาตำตำบักหุ่ง
จานอื่นมันรอบสุดท้ายที่ของอื่น
อืมรอบสุดท้ายแหละบางทีก็บอกจ้ะมันออกออกมาผสมพันธุ์แหละ เอาไปเบิ่งบางเทื่อมันได้จังอื่น
ตามรถมันไปอันสารวันโดยเฉพาะได้แม่ไปตาม
เออแม่น
แม่
รถปักศอกปักเซบ่อึดเนาะถามเนาะ
เออไปไปจากโมงก็ได้เพราะมีโซซี่ชั่วโมงไปนั่งท่าเอาเลย
บ่อึด
ปักเซนะ
เออ ปากเซกระเบียงลายกูโมงการนั้นน่ะโอ้
ทางไหนสารวันไปทาง ตลาดแรงบ่
สารวัน
รักษาสิบห้าเด้ลัดไปเนี่ย
สารวันอัตตปือนี่เทโค้งนี่สิยากกว่าโมง หารถไปยาก
ทางยากบ่เนาะหรือว่าใดๆเนาะ
รถบ่ค่อยมี
ทางไปถาดถาดโพนบ่แม่นบ่
แต่พวกกับกระทาบแยกกระหากอีได้
บ่
ต่างหาก
ยังบ่ฮอดปากช่องจ้ะ ใกล้สิฮอดแล้วบ่ฮอดปากช่องแล้ว เต้คือบ่กินนั่งเบิ่งแต่เรื่องซื่อ
บ่อยากจักอยากหยังในปากอยากกินแบบเย็นๆซ่าๆนะ
อยากเลยปากของพี่น้อง คือหาแต่แนวกิน
อยู่กับแม่มาน
ออกมาจะ จะจะกิโลเด้ดอก บ่ได้เลยกิน
แล้วสามโลแล้วรู้
เนี่ย บางคนก็เขาบ่อยากเนาะแม่นมานเนาะมันแพ้อันนี้พี่น้องก็กินขึ้นก็ไปซื้อให้
มักส้ม นี่เฮามักส้มนะเวลาจะท้องตอนไปไป
อื่นก็ได้กินแหละ
อืม
น้ำงามกกกระบองเพชรนะถึกน้ำเห็นบ่เขียวขาว
งามเนี่ย ถึงน้ำให้งามกว่า
ตอนนี้เคยตายเนาะอันแดงๆเขาแล้วก็นะเขียวพอถึงน้ำก็
ตากแดดแล้ว
อึ่งมื้อนั้นคือเจ้าต้มเบิดเลยบ่
ต้มหมดเลยบอกว่าโจมเมียนให้เด้ในตู้ยังเหลืออยู่ กินอีกเลย บ่กินบ่ เมื่อวานนี่บอก
คือบอกกินแต่เมื่อวาน
ทางอยาก
ยังอยู่ในตู้อะ
มันมันโพดเอาอ่ะ
ในตู้ย่างอยู่มีแต่ดังไฟ
มัน
แซ่บ
อุ่นเอาเออแบ่ง
ได้ฮะ
แซ่บ
ใบอยู่
อืม มันขนาดนั้นปีงอึ่งมันกิน
ต้องปีไงเดียว
บ่ขึ้นกับคนมัก ต้มก็แซ่บปิ้งก็แซ่บ
กูมักกับมักอะไรกินกูมือได้
คือข้อยนี่พอแล้วข้อยนะ รู้สึกว่าพอแล้ว กินเดียว ตาถามทั้งแล้วเลยเนาะ
มันมันแห้ง
กินตอนดึกแซ่บเด้บ่แซ่บ
แซ่บเลยล่ะแซ่บแต่ว่ามันมันนะ
แซ่บกินบ่ได้หลายแล้ว
มันจะตายเขากิน
สไตล์บ่มักประทับ
มันพี่น้องอะ เอาน้ำมากินเลยทำ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
วันนี้พี่น้องลาไปก่อน